ทางมาไกลทีเดียวมาจากจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยมานั่งพูดคุยกับรายการของเรานะคะนั่นก็คืออาจารย์อัญชลินไกลวรเศรษฐ์ค่ะปัจจุบันรับราชการครูวันนี้ให้เกียรติทางรายการนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
เป็นคุณครูคนสวย
ค่ะ
<laughs> นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ปัจจุบันรับราชการอยู่ที่
สอนอยู่ที่โรงเรียนนางรองนะคะจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะจริงๆแล้วถ้าหากว่าเราพูดเกี่ยวกับเรื่องของคุณครูหรือเรื่องของฮวงจุ้ยเรื่องของดวงดูไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของวิชาการนั่นก็คือเป็นเรื่องของที่ตอนนี้เป็นอาชีพหลักๆแล้วก็ได้รับการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียนรู้มาอย่างนั้นแต่ในศาสตร์ของฮวงจุ้ยที่มาที่ไปเป็นยังไงคะถึงได้เข้ามาสัมผัสได้
ค่ะ ค่ะ ก็เดิมทีนะคะอยู่กับคุณปู่ตอนเด็กๆนะคะคุณปู่ก็ชอบเกี่ยวกับคุณปู่ก็ชอบดูตำรานะคะ อย่างเช่นดูฤกษ์การแต่งงานดูฤกษ์งานบวชเนี่ยค่ะก็ท่านก็ได้สอนเราบ้างก็คือเป็น
อืม ค่ะ
ตำราไทยเบื้องต้นนะคะก็คือเลยชอบคุณปู่ท่านถ่ายทอดให้นะคะ
ค่ะ
พอเริ่มโตนะคะก็อยู่กับคุณพ่อนะคะ ที่บุรีรัมย์คราวนี้รู้สึกที่บุรีรัมย์เนี่ยรู้สึกว่าพออยู่กับคุณพ่ออุบัติเหตุบ่อยมาก เดี๋ยวตกต้นไม้เดี๋ยวซี่โครงหักทิ่มปอดนะคะเดี๋ยวรถชนเดี๋ยวอะไรเงี้ยตลอดเลย
นี่คือสิ่งที่เกิดกับคุณพ่ออืม
ค่ะแต่เราไม่รู้ทราบเลยว่าเอ๊ะเพราะอะไรนะคะ
ค่ะ
จนกระทั่งนะคะปี38ถึงปี43ปี43นะคะมาอยู่ที่นางรองนะคะ ก็ คุณพ่อก็ประสบปัญหาทางอาชีพการงานและการเงินนะคะเจออุปสรรคที่หนักมาก
คุณพ่อนี่คือทำอาชีพอะไรคะ
รับราชการเหมือนกันค่ะ
รับราชการครูเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะแต่ว่าประสบปัญหานะคะทั้งการเงินและก็การงานนะคะคือไม่ค่อยราบรื่นนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เลย คืนนี้ก็เลยมีผอ.ด้วยกันนะคะก็คือมี เพื่อนคุณพ่อก็เลยแนะนำสินแส นะคะมาจัดที่บ้านให้ว่าจัดแล้วดีขึ้นนะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็รอเก็บเงินรอมา2 ปีค่ะก็ไม่เห็นท่านมาจัดให้เลยนะคะ
อืม
ทีนี้เราก็ลำบากเนาะเราก็
ใช่ซินแส Klangjinda ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะสินแสที่บ้านก่อนก็คือค่ะตอนนั้นเสร็จแล้วก็เลยคุณพ่อก็เอาเงินจำนวนนั้นแหละไปซื้อหนังสือนะคะก็ไปพบหนังสือของอาจารย์มาอ่าน
ไม่ใช่
อืม
แล้วรู้สึกว่ามีกำลังใจนะคะ
ค่ะ
ก็คือจัดแล้วคือไม่ต้องรื้อไม่ต้องทุบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อ่านแล้วเข้าใจง่ายอาจารย์ไม่ปิดบังอำพรางอะไรเลยนะคะ ซึ่งคุณพ่อหยิบมาบางเล่มก็เป็นของอาจารย์ท่านอื่นที่ท่านก็ยังก็ไม่ค่อยเปิดเผยของอาจารย์นี้ไม่ต้องรื้อไม่ต้องทุบ
อือฮึ ค่ะ
นะคะ ก็ลองมาจัดดู ก็เริ่มดีขึ้นระดับหนึ่งนะคะจัดไม่นาน
คือดั้งเดิมเนี่ยได้รับการปลูกฝังในเรื่องของการดูฤกษ์ดูดวงอะไรต่างๆแบบโบราณโบราณมาจากคุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ถ้
ปู่
ค่ะค่ะ
าผม
ค่ะ
เรียนให้ทราบนะฮะ
ค่ะ
คำว่าดูฤกษ์นี่นะไม่ค่อยเพราะเลยว่าดูยามดีกว่า
ดูยาม
ค่ะ
ดูฤกษ์เลิกกันทุกทีเลย
ค่ะ
นะคะ ก็ดูยาม
อ่า
ค่ะ
นะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องดวงเข้ามาเกี่ยวด้วยเล็กน้อยแบบโบราณโบราณ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะ ได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งถ่ายทอดมายังคุณพ่อ
ค่ะ
ซึ่งทีแรกอาจจะไม่ได้สนใจด้านนี้ซะทีเดียวนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ รู้สึกว่าจะประสบปัญหาในเรื่อง
ค่ะ
หลายๆอย่างทีเดียวอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะ
เรื่องของอุบัติเหตุหน้าที่การงานการเงิน
ค่ะ ค่ะ
คือทุกอย่างที่เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของเราทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หาวิธีแก้ไขกันไปนะคะ
ค่ะ
แล้วอยู่ดีทำไมถึงมีความสนใจขึ้นมาล่ะครับ
มาถึงตัวอาจารย์ใช่ไหมคะ คือคุณพ่อพอซื้อหนังสืออาจารย์มาท่านก็ศึกษาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยมาท่านก็เข้ามาพบเข้ากรุงเทพมาพบอาจารย์เลยค่ะคือใจร้อนนะคะคืออ่านแล้วเกิดกำลังใจอะค่ะโอ้ไม่ต้องทุบไม่ต้องรุบแล้วก็
ไม่ต้องทุบไม่ต้องรื้อ
ไม่ต้อง ค่ะแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาจารย์ก็แนะนำแล้วก็ซื้ออุปกรณ์พวกนี้ค่ะยันต่างๆที่บ้านก็ติดอันนี้สั้นไปนะคะเนี่ยน้อยไปคุณพ่อจะติด12อย่างนะคะยัน 12อย่างเลยแล้ว
ค่ะ
อันนี้จะติดเยอะเต็ม
ก็มี ค่ะ
ค่ะ
หน้าบ้านเลย
อันนี้ค่ะดีมากเลยค่ะติดปุ๊บเนี่ยค่ะนี่เงินถ้าดังนี่คือเงินมากับเสียงดังเลยค่ะดังปุ๊บเนี่ยเงินจะมาละ
อืม
นะคะได้เงินนี่ดีมากเลยนะคะ
ค่ะ นี่คือคุณพ่อกับคุณแม่นี่เดินทางมาจากที่จังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ ค่ะมาซื้ออุปกรณ์ค่ะ
มาพบอาจารย์ นะคะ แล้วก็
ขอคำแนะนำจากอาจารย์ด้วย
ตอนนี้คือมาขอคำแนะนำ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็กลับไปยังที่บ้าน
ค่ะ
นะคะ
อ่า
ทาง อาจารย์อัญชลิน
ค่ะ
ก็ได้รับการถ่ายทอดจากคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
แล้วก็ด้วยความที่ระหว่างนั้นคือได้ศึกษาหนังสือ
ค่ะ
ตำรับตำราที่อาจารย์เขียนขึ้นแล้วบ้างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดความเชื่อความศรัทธาใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงที่คุณพ่อจัดด้วยค่ะว่าเดี๋ยวเราอยู่ตลอดเนาะนะคะ 5 ปีแล้วก็เห็นว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็เกิดความศรัทธาเพราะว่าเนี่ยอาจารย์เนี่ยดีมากเลยนะลูกปลูกฝังแล้วบอกว่า
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อาจารย์เขียนรายละเอียดแล้วไม่หวงแล้วอ่านเข้าใจง่ายนะคะไม่แพงเรียบร้อยกว่าบาทใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณพ่อมีทุกเล่มเลย
แล้ว ช่วยยกตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นได้ครับ
ดีขึ้น
ที่ว่าเราเห็นเป็นรูปธรรมนะครับ
ค่ะอย่างเช่นการเงินนะคะก็
ค่ะ
การเงิน
จะมีเข้ามาเองนะคะ
ครับ
อย่างเป็นหนี้ก็เริ่มดีขึ้นจนกระทั่งปัจจุบันก็หนี้เริ่มหมดแล้วนะคะคุณแม่ก็สบายค่ะ
อืม แล้วสุขภาพร่างกายของคุณพ่อ
ใช่ค่ะก็คือแข็งแรงค่ะแข็งแรงมากนะคะ
ค่ะ จากเดิมที่เรื่องราวของอุบัติเหตุอะไรต่างๆที่
ค่ะ
คุณพ่อประสบบ่อยมากเลยเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ไม่มีค่ะไม่มีเข้ามาแล้วค่ะ
แล้วเคยย้อนกลับไปหาสาเหตุไหมคะว่า
ค่ะ
บ้านเราเนี่ยมีจุดที่
ค่ะ
ต้องแก้ไขอะไรตรงไหน
ก็คือบ้านคุณพ่อนะคะจะเป็นทางสามแยกนะคะก็คืออยู่มุมพอดีก็คือทางแทงแหละแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
ข้างบ้านจะทำกำแพงสูงมากเหมือนคุกนะคะ แล้วก็หลังบ้านเนี่ยนะคะเขาจะทำเขาเรียกรางน้ำนะคะไหลมาทิ้งบ้านเราคือตอนแรกเราไม่รู้นะคะพออ่านหนังสือจะเริ่มเห็นละตรงไหนตรงไหนนะคะ
อืม ค่ะ
ประมาณแล้วก็โรงรถนี่ก็จะต่ำกว่าบ้านตรงข้าม
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีลมพิฆาตนะคะหน้าบ้านเนี่ยมาแทงมุมคุณพ่อท่านป่วยตลอดเลยนะคะแล้วก็เจอปัญหาตลอด
โอ้นี่คือตรงบ้านคุณพ่อนะ
ค่ะคุณพ่ออยู่
อาจารย์คะหลายจุดมากเลยขอ
เยอะ
ค่ะ
อนุญาตยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ทราบไปพร้อมๆกันก็แล้วกัน
ค่ะ
อย่างเรื่องของโรงรถที่บอกว่าต่ำกว่า
ค่ะ
อ่า
ของบ้านข้างๆ ตรงนั้นส่งผลอะไรคะอาจารย์
ครับผม คือเหมือนกับเขาข่มเรา
อ๋อ
เขาข่มเรา
โดนข่มแล้วก็รางน้ำนี่คือปากเสียงนะคะ
ครับผม ไม่ฮะหลังน้ำเข้ามาแทงเรา
รางน้ำที่ไหลเข้ามาบ้านเราอ๋อทางแทง
น้ำมาแทง
ค่ะ
มีเรียกว่าทางรถแทง ทางลมแทงแล้วก็ทางน้ำแทง
ค่ะ
นะไม่ว่าน้ำล่องหรือว่าน้ำรางน้ำอะไรพวกนี้
ค่ะ
นะฮะใช้ได้หมด
แล้วจากสิ่งที่เห็นได้จากคุณพ่อที่บอกว่าในเรื่องของหน้าที่การงานดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะ
ค่ะค่ะดีขึ้น ก็คือสมัยก่อนคือท่านผู้บริหารท่านเหนื่อย
อืม
ลูกน้องมากก็เหนื่อยนะคะเหนื่อยมากอะไรเงี้ยไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะประมาณนั้นแล้วก็มีอุปสรรคอะไรปัญหานะคะ
ค่ะ
พอจัดปุ๊บก็คือรู้สึกว่าทำงานสบายขึ้น
อือฮึ
ลูกน้องก็ทำตามที่ก็คือลักษณะว่าช่วยงานอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือเรียกว่าอะไรใจตรงกันอะไรเงี้ยนะคะ
แบบ
อ๋อก็
ประมาณนั้น
อุปสรรค
สบายใจมากขึ้นในการทำงาน
ค่ะคือบริหารง่ายขึ้น
อุปสรรคผ่านพ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะ
ทีนี้เราได้เห็นตัวอย่างดีๆที่เราพบว่าคุณพ่อเนี่ยได้รับ จากการที่แก้ไขฮวงจุ้ยบ้านเนี่ยนะคะส่งผลให้คุณพ่อชีวิตมีความสุขแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มา